สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแหม่มก็จะผัดของง่ายๆ ผัดไชโป๊ใส่ไข่ แค่นี้ค่ะ ไม่ทำอะไรเยอะ ไม่ค่อยมีของด้วย ไม่ค่อยได้ซื้อตุน จะทำอะไรทีก็ค่อยไปซื้อมาหน่อยนึงหน่อยนึง นึกไม่ออกว่าใช้อะไรบ้าง ลืมหมดแล้วนะคะ ไอ้คุณแม่ครัว นี่นะคะ นี่ก็ไม่ได้ผัดมาเป็นแรมปี นี่มันต้องใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ เจ้านี้ไม่เคยซื้อ เคยซื้อแต่ที่เชียงใหม่อ่ะ เขาเป็นร้านขายของฝาก จำชื่อกันไม่ได้ อันนั้นเขาจะเป็นเส้นยาวหน่อย นี่มันเป็นสั้นๆ นั่นมันจะเป็นเส้นๆ โอ้โห เยอะมากเลย ชอบกินอะไรง่ายๆ ยุ่งยากเกิน 2-3 ขั้นตอนก็ไม่เอาละ จะสังเกตได้ว่าผักอะไรที่ต้องปอกเปลือกนี่แทบจะไม่ทำเลยค่ะ ต้องกินอะไรที่มันง่ายๆเข้าไว้ ก็คั่วให้มันสุกๆก่อน จุกมัน โอ้ ล้างแล้วนะเนี่ย มองเห็นไหมเอ่ย ตั้งไปบน <laughs> นี้เลยค่ะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องที่ยาวๆมา คั่วให้มันสุกๆแห้งๆก่อนเนาะ คนอื่นทำไงไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ทำมั่วตามที่ คิดนะคะ เราไม่รู้ว่าเจ้านี้เขาเค็มเขาหวานยังไงก็เลยล้างก่อน แต่เดี๋ยวพอเราผัดแล้วเราก็ค่อยมาชิม แห้งไปซะแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย มาแค่กี่วันเลยเนี่ย10 กว่าวัน น้ำหนักปูดปูดปูดเลยอ่ะ กินทั้งเวลาก็มั่วทั้งของก็มั่ว <laughs> อยากกินอะไรก็กิน นี่ใส่ไข่เยอะหน่อยนะ เน้นโปรตีนเน้นโปรตีน นะคะ มีเปลือกลงไปหน่อยนึง มีเปลือกลงไปหน่อยนึง อันนี้มากรบอันนี้มากรบเดี๋ยวตรงนู้นจะไหม้ซะอีก เอามากรบ หาซื้อที่มันเป็นใน หัวหัวไม่ได้นะที่มันเป็นยาวๆอยู่อะ ที่เขายังไม่ได้ทำฝอยๆอะค่ะ อยากเอามาต้มใส่กะทิ เดี๋ยวถ้าไปตลาดอีกจะถามเขา ลืมว่าวันนั้นร้านหนึ่งไม่ได้ถาม เอามาต้มอาหารนะแล้วต้มกับกะทิมันจะบานออกนะ หวานๆเค็มๆ กินซะกลับไปรสใหม่ <laughs> กลับไปรสใหม่ขึ้นมา2 กิโลกว่า <laughs> 2 กว่าหรือ2นะเมื่อกี้นี่ลืมละช่างมาดู นี่ค่ะกินไหมกินไหม เดี๋ยวเราก็ต้องชิมก่อนนะว่ามันยังไงค่อยใส่เครื่องนะ โอ้โหได้เยอะเลยค่ะ อากาศก็ร้อนนะแต่อยากกินข้าวต้ม ปกติข้าวต้มเครื่องเราไม่ค่อยชอบอะค่ะ ชอบข้าวต้มกุ้ย ผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็อะไรนะ หมูกรอบ แล้วก็ยำอะไรอย่างเงี้ย ยำกุนเชียง ยำไข่เค็ม อันนี้ก็ชอบ เอ้า มันเบาตรงไหนแล้วเนี่ย ควันขึ้นขโมงโฉงเฉง ชิมก่อนว่าเค็มมากน้อยแค่ไหน เค็ม เราก็ไม่เติมเค็มเลยค่ะ เติมแต่หวาน เราก็เติมแต่หวาน เอ๊ะ ทำยังไงมันจะเบา โอ้ ได้ละ โอ้ ไม่รู้ใจเตา ช้อนน้อยๆล้นออกมา <laughs> คิดถึงเธอแทบใจจะขาด ใส่ไปเลย วันนี้หวานแหวนไม่กลัวละ อ้วนเป็นอ้วน มาทุกที คิดถึงเธอทุกวินาที ไปไม่ได้แล้ว บุ๋ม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  เขาบอกว่าไม่ให้ร้องเพลงในครัว เดี๋ยวจะมีผัวแก่ ป่านนี้แล้วยัง <laughs> ที่มีอยู่ก็แก่พอแล้ว <laughs> ร้องไปก็ไลฟ์บอย ชิมอีกครั้งหนึ่ง ชิมอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะเนี่ยแห้งแบบนี้เลย ชิมอีกครั้งหนึ่งซิหวานพอหรือยัง ใครทำอาหารเก่งๆ ห้ามมาดูเด้อ ดูได้ ห้ามติ เค็มได้ใจจริงๆ ขนาดใส่น้ำตาลไปนี่ป้าแหม่มว่าเยอะแล้วนะ ไม่ได้กลบความเค็มเลย แต่ไม่เอาแล้วค่ะ พอละ แค่นี้ โอเค เค็มได้ใจจริงๆ โอเคค่ะ หรือว่าเพราะป้าแหม่มเป็นคนไม่กินเค็มก็ไม่รู้นะ ไปติเฉยเลย เขาขายคนอื่นมาทั้งประเทศไม่เป็นไร นี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบไปก่อน เดี๋ยวจะทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ